วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับมุมเล่นน้ำโคตรลับสระมรกตอ่างเก็บน้ำทรายทองจังหวัดนครนายกจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำทรายทองกันนะครับ มาหลายรอบมาก แต่มารอบนี้ผมจะพาไปอีกจุดหนึ่งของอ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับ จะเข้าไปหน่อยเขาจะเรียกว่าสระมรกตนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าเส้นทางมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านกาแฟรถแดงก่อนนะ สั่งกาแฟก่อน ทักทายท่านผู้ชมหน่อยบอกว่ามีคนคิดถึง
สวัสดีครับผม
หายไปไหนมา
หายไปย้ายบ้าน
สยบข่าวลือ
ดังแล้วแยกวงเหรอ
ดังแล้วไม่แยกวงนะครับ ก็คือผมฉายเดี่ยวไปช่วงนึงก่อน ตอนนี้ก็มาด้วยกันแล้วขี่รถเล่นแบบถ่ายคลิปสั้นนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปยาว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขายทุกวันไหนนะครับ
เสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์อย่างเดียว
บางวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้มา อันนี้พี่ทำคาปูชิโน่กะทิสดนมสด
ซีนดี
นุ่มๆหอมๆให้ครับใส่หลับพี่เคี่ยวเองนะ
ครับ
high fructose ครับ ไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวเลย
กาแฟที่นี่เขาไม่ใช้นมเนาะพี่ใช้เป็นอะไรนะ
ใช้เป็นนมสดแล้วก็กะทิสดผสมกันครับแล้วตีฟองนมเยอะลองชิมก่อนครับ
กะทิ ผสมนม ลองชิมแล้ว
ชิม
ชิม
จ่ายตังค์ก่อน
เป็นคาปูชิโน่น้ำตกครับ สังเกตพี่ออกแบบเอง
ว่ากาแฟจะค่อยๆลงไปเอง
ใช่ครับ ตอนที่ฝายน้ำล้นเนี่ย ตอนนี้พี่ออกแบบ4 ปีที่แล้ว เฮ้ยฝายน้ำล้นมันสวยแฮะทำยังไงเราถึงจะทำให้มันเป็นได้อย่างนี้
อร่อยครับกาแฟกะทิคาปูชิโน่
คาปูชิโน่กะทิสดนมสดครับ
คาปูชิโน่กะทิสด
รู้แล้วว่าทำไมถึงปวดหัว
ไม่ได้กินกาแฟ
เมื่อวาน
ไปเดี๋ยวเข้าไปชมกันน้ำตก ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวของอ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับตอนบ่าย 3นะตอนนี้แดดเอาเรื่องเลยหลายคนเขายังไม่รู้นะครับว่าข้างในอ่ะจะมีมุมเล่นน้ำแต่วันนี้ผมจะจัดให้แจ่มๆเลยครับเพื่อนๆ ตรงเข้าไปนะ
เอ้ย อ้ายอะไรวะ
ขนมหก
มันหล่นได้ยังไง
เสบียงของเรานะครับวันนี้ เล่นน้ำกินขนม เต็มที่
เสบียงเก็บจากพื้นเมื่อกี้ใครทำตก
ตกเมื่อกี้
ใครทำตก
แนะนำครับถ้าใครจะหาของกินนะครับซื้อเข้ามาเพราะว่าข้างในอ่ะไม่มีของกินมีแต่กาแฟ แต่ซื้อของจากข้างนอกมากินปุ๊บเอาขยะกลับด้วยนะครับ รักษาความสะอาด เอาละครับเส้นทางที่จะไปสระมรกตต่อจากนี้เพื่อนๆก็ปักหมุดใน Google Map ว่าอ่างเก็บน้ำทรายทองพอมาถึงอ่างแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูเลยขี่ไปจนสุดก็จะเจอแยกนี้นะครับให้เราเลี้ยวขวาไปตรงนี้แล้วก็ขี่ตามทางไปเรื่อยๆนะครับเส้นทางที่จะไปสระมรกตตรงนี้รถอะไรก็มาได้นะครับ แล้วเพื่อนๆลองดูด้านขวามือของผมนะครับตรงนี้ก็คือมุมลับอ่างเก็บน้ำทรายทองที่เป็นกระแสฮิตกันช่วงหนึ่งซึ่งตอนที่น้ำลดอ่ะตรงนี้โคตรสวยเลยผมมาเกือบทุกปีนะอ่ะไปกันต่อขี่มาอีกสักหน่อยก็จะเจอแยกตรงนี้นะครับ ด้านขวามือจะเลี้ยวไปที่รีสอร์ทระเบียงไพแวลลี่ ตรงหน้ารีสอร์ทตรงนี้ก็จะมีมุมเล่นน้ำอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่เราจะไปที่สระมรกตอย่างเดียวนะทริปนี้อ่ะไปกันต่อครับ แล้วก็ขับตรงเข้ามาอีกนิดนึงประมาณ 200 เมตรนะครับ ก็จะเจอทางข้างหน้านะครับเขาเอาไม้ไผ่ปิด ก็เส้นข้างหน้าผมเนี่ยก็คือเส้นที่ผมเข้าไปในป่ารอบเมื่อกี้นะครับที่เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งทางไปน้ำตกทรายทองนะครับ ตรงนี้เหมือนเจ้าหน้าที่อุทยานเขาจะปิดแล้วไม่ให้เข้า มันก็ค่อนข้างอันตรายมากๆเลยนะครับอ่ะให้เราเลี้ยวขวาตรงนี้แล้วก็ตรงเข้าไปนะครับ ตรงไปจนสุดเลยนะครับ ก็จะถึงแล้วนี่สระมรกตนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห โคตรสวย แล้วก็ตรงมุมนี้ครับ จะเป็นมุมเล่นน้ำสระมรกต ใช่ไหมพี่ สระมรกตใช่ไหมครับตรงนี้เขาเรียก
ใช่ ครับสระมรกตก็เข้าไปข้างในสวยครับนะข้างในเดินเลย
เดินเข้าไปข้างในมีมุมอีก
เนี่ยใช่โอ้โหสวยมากสุดยอดเลยฮะ
ลึกไหมพี่ ลึกไหมครับ
ไม่ลึกไม่ลึกประมาณสัก40-50 เมตร เขาบอกว่าจริงๆน้ำยังไม่เต็มถ้าน้ำเต็มมันจะ เยอะกว่านี้แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนกับเราได้ feel เอาเก้าอี้อะไรไปนั่งกันได้เจ้าของเขาบอกพี่จักร
เป็นทราย
เจ้าของก็คือพี่จักร
เจ้าของบ้านตรงนี้
เขาอยู่คนเดียว ผู้นิสัยดีแกไม่เก็บไม่อะไรแกบอกไม่เก็บเงิน
ไม่เก็บเงินด้วยแล้วแต่จะให้
แล้วแต่จะให้คือแกค่าตัดหญ้าไง
ค่าตัดหญ้าเขา
ก็เลยแนะนำแกบอกว่าพี่นะพี่ทำสองอย่างพอห้องน้ำนะผู้หญิงเพราะผู้หญิงเขาเข้าลำบากผู้ชายเท่าไหร่หรอกทำห้องน้ำผู้หญิงห้องผู้ชายห้องนึงแล้วก็ทำตรงเนี้ย
แล้วแต่จะให้
เป็นที่จอดรถเพิ่มเพราะคนมาเยอะเมื่อกี้โอ้โหเยอะมากนี่ที่จอดรถเลย
ก็ตอนเช้าๆพี่เยอะน่าจะมาอีก
เดี๋ยวนี้น้องเดินมาอย่างเงี้ยนะมันจะได้กลิ่นของ ดอกไม้ธรรมชาติอะดอกไม้ป่าหอมมากเลยเนี่ยพี่ชอบมากเลยตรงเนี้ยโคตรโอโซนเลยนะเนี่ยเดินมาน้องมันเดินมันจะไปนู่นไปถึงต้นมะเดื่อ
ครับ ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนกางเกงก่อนเดี๋ยวลุยเล่นน้ำวันนี้
โอ้ยสุดยอด
ขอบคุณครับ
ที่นี่ดีกว่าคลองมะเดื่อเยอะ
<laughs> ตอนนี้นะครับ สระมรกต มีห้องน้ำด้วย พี่เขาแนะนำนะครับว่าตรงนี้มีห้องน้ำบริการด้วยเพราะว่าบ้านเจ้าของตรงนี้เขาอยู่คนเดียวเขาไม่เก็บเงินไม่อะไรนะแล้วแต่จะให้เขา สมทบทุนค่าตัดหญ้าบ้านเขาครับ เนี่ยก็ห้องน้ำข้างใน มีหมาด้วยไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าพื้นที่จอดรถ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ไปไหนแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมจ้ะ
อยากเปียกยัง
พร้อมกินขนมนอกสถานที่
ไปลุยกันครับก็ทางเดินเข้ามานิดนึงนะ เห็นพี่คนเมื่อกี้เขาบอกว่าข้างในจะสวยให้เดินตรงเข้าไปพอเดินมาปุ๊บก็จะเจอแยกนี้นะครับ แยกเลี้ยวเข้าไปน้ำตกนี้เลย แล้วก็เลี้ยวแยกตรงเข้าไปอีก แยกไหนวะ
นั่นดิ ลองเดินดู
เดินดูนี้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เขาบอกว่าเข้าไปอีกหน่อยจะสวยกว่าตรงนี้ เป็นทางเดินนะไม่น่ากลัว โคตรธรรมชาติ ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับเพื่อนๆ เจอละ
ไป เข้าไป
ไป
ไป
โคตรธรรมชาติ อ๋ออันนี้เป็นต้นน้ำที่มา สู่ อ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับน้ำจะไหลไปรวมกับไอ้ตรง ระเบียงไพวัน แล้วดูด้านหลังดิ
ภาพสวย
โคตรสวย ตายแล้วกระเป๋าต้องเวลาเล่นน้ำต้องกระเป๋าขึ้นปก มีคนด้วยลุยไป โอ้ยเย็นเย็นสมชื่อเว้ย เย็นป่ะ น้ำเล่นง่ายกว่าไอ้ตรงอ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับหินมันไม่เป็นหินละเอียดอ่ะ มันเป็นหินทรายเป็นทรายนะ คุ้ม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 
ดีด้วย
อยากโดดน้ำแล้ว
เย็นมาก
เข้าเอวแล้ว
เอาโทรศัพท์ใส่ถุง
เอ้ยตรงนี้ลึก
เหมือนตื้นนะ
ถ้ามันหลอกตานะเพื่อนๆดูเอวผมดิ
ใส โอ้เสื้อตะกแร้ขาดว่ะอ้วน
โชว์ เฮ้ย เย็ดแม่ โทรศัพท์ หายแล้ว
จะเอากระเป๋าขึ้นเป็นไงล่ะ ลงไปทางกระเป๋าเลย โทรศัพท์กันน้ำกลัวอะไร
ลื่น
มานี่เอามาใส่นี่
มันกันน้ำนิดเดียวไงไม่อยากเข้าศูนย์อีก
ช่ำเลยครับ เต็มคาราเบลที่ชงที่ชาร์จ อะไรวะ
ลื่น
แล้วห่วงแต่กล่อง ห่วงแต่กระติกน้ำ
วางไว้
ชูกระติกน้ำก่อนนั่นแหละ
ล้มนะครับเมื่อกี้ กลัวโทรศัพท์พัง
กลัวโทรศัพท์พังกลัวน้ำจมน้ำชูแต่กระติกน้ำ
ตายขอโทรศัพท์อย่าเป็นไรนะ อู้สวยเว้ย เล่นตรงนี้ได้ไหม
แอ่งหนึ่ง
มีอีกแอ่งข้างใน
ใช่ใช่ใช่
คล้ายๆข้างหน้าใช่ไหมครับเดินเข้าไปไกลไหมพี่
ไม่ครับ
นิดนึง
นิดเดียวก็ถึงแล้วครับ
โอเคไม่ค่อยมีคน
ครับไม่มีแล้วมีผมสองคนออกมาแล้ว
ไม่มีแล้ว ขอบคุณครับ เข้าไปดูอีกแอ่งหนึ่งกันนะ อ๋อมีคนมาแคมปิ้งด้วย ตรงนี้เปล่าวะ อุ้ยน้ำโคตรใสเลย นี่เพื่อนๆ โอ้โหเป็นแอ่ง น้ำโคตรมรกตเลย นี่ก็คือลำธารอ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับอันนี้น่าจะมุมโคตรลับอีกมุมหนึ่งนะ บอกเลยท่านผู้ชมหน่อย
บอกอะไรอ่ะบอกว่าเย็นมาก
น้ำเย็นสมชื่อนะครับ ข้างหน้าจะเป็นอ่างเก็บน้ำมรกตที่เขาบอกนะครับแล้วก็เดินเข้ามาในตามลำธารนะครับก็จะเป็นต้นน้ำน้ำพวกนี้มาจากเขาใหญ่นะครับมาจากป่าเลยใสเจี๊ยบเลย ดูดิ โคตรธรรมชาติ
เย็น เย็นเย็นเย็น
เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างในอีกนิดนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงรอนี่นะ ไป โอ้สุดยอด ตรงนี้ผมว่าโคตรธรรมชาติเลยเพื่อนๆ ธรรมชาติ 100% ไม่มีสิ่งก่อสร้างแต่แนะนำมากันหลายๆคนหน่อยนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างเปลี่ยวเลยข้างในป่าเนี่ย เข้าไปเรื่อยๆก็เป็น ทางป่านะครับเพื่อนๆ เหมือนเป็นน้ำตกเลยอ่ะ มันก็น้ำตกแหละเนาะ น้ำที่มาจากเขาอ่ะ แต่แนะนำนะครับถ้าใครมา แนะนำใส่รองเท้ามาด้วยมันเจ็บ มันจะเจ็บหินอ่ะเวลาเดินตามหินแบบนี้ โอเคสำหรับที่สระมรกตนะครับผมก็จะเข้ามาแค่ลึกสุดตรงนี้นะครับไม่เข้าไปไกลสุดแล้วเพราะว่าเข้าไปมันก็ยิ่งลึกมันจะยิ่งอันตรายนะครับเอาแค่ต้นน้ำพอเราจะไปเล่นน้ำกับคนซ้อนข้างหน้านะครับผมไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำกัน โอ้สุดยอดเลย เย็นเจี๊ยบจริงๆครับเพื่อนๆข้างในสระมรกตอ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับผมไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกยังไงนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้านะครับตรงนี้ผมว่าเข้ามามันลึกไปหน่อยมัน4 โมงเย็นแล้วไปเล่นข้างหน้าดีกว่า
ใครมา
ตรงนี้ที่ผมล้มนะครับ ลื่นหิน นั่นไงนั่นไง ล้มจนได้บอกแล้ว จุดเดียวกันด้วย
ดีนะมีถุง
สมัยนี้ซื้อโทรศัพท์แนะนำซื้อแบบที่มันมีกันน้ำอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้น่าเล่น ตรงนี้เล่นง่ายเป็นทราย อ่างเก็บน้ำทรายทองนี่มันมุมลับเยอะจริงๆว่ะมาถึงแล้วทางออก ไปเล่นสระมรกตข้างหน้า ลุยฝนแล้วเล่นน้ำ
แบบเฮ้ยตรงนี้ลึกครับพี่
เล่นข้างในป่าเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับก็มาเล่นข้างหน้า สระมรกตน้ำตกที่ไหลมาก็ไหลมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นทรายถอดรองเท้าไปนี่เลย
อ้นลงไปก่อน โอเค
มันเนี่ยเป็น เศษไม้ เหมาอ่างเลยครับผมคนกลับมาแล้ว ขอพุ่งแบบนี้บ้างดิ
น้ำล้น
กลางเหรอพี่
เก็บ
คิว
ยืดขาไปดิ
ลงผิดท่า ดีนะดีนะไม่เป็นตะคริวตรงน้ำลึก
ดีไม่เป็นลงหินอ่ะ
ๆมันเป็นอันนี้ไงมันเมื่อกี้โดดน้ำแล้วมันไอ้ตึงขาผิดจังหวะ
อ๋อ <laughs> การแสดงวะเนี่ย
คิวจริง สำหรับที่สระมรกตของอ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับพวกเราก็เล่นน้ำข้างในเสร็จแล้วก็มาเล่นน้ำที่ข้างหน้านะครับ ตรงนี้ก็เล่นน้ำง่ายนะครับมันก็จะมีโซนลึกอยู่ตรงนี้แต่ผมยังไม่ได้ลงไปดูสำหรับใครที่จะมานะครับผมก็แนะนำเลยว่าอ่างเก็บน้ำทรายทองเนี่ยสวยจริงๆมีมุมลับเยอะจริงๆนะครับ ช่วงนี้กำลังสวยนะนครนายกจะมาก็มาช่วงหน้าฝนนะครับฤดูหนาวหรือว่าฤดูร้อนนะครับตรงนี้จะแห้งหมดเลย เนี่ยช่วงนี้สวยเป็นไงมั่งวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ ไม่ได้มาเที่ยวนานมาก
โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นคลิปสั้นๆแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ด้วยนะครับผม สนุก กลับแล้วนะครับผม ก็เล่นน้ำข้างในเสร็จแล้วนะครับออกมาก็เจอรถ คาเฟ่คอฟฟี่เป็นแวนเหมือนเดิมไอ้ตรงที่เรามารอบที่แล้วที่อ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับรถคันนี้แหละที่ไปจับจองพื้นที่ขายตรงนู้นแต่ตอนนี้น้ำท่วมพี่แกก็เลยมาขายตรงสัน อ่างเก็บน้ำนะครับ มาจากรังสิตนะพี่แก พร้อมกับ CIF นี่มีบริการเก้าอี้ให้นั่งชิคๆด้วย ผมก็จัดกาแฟแก้วหนึ่งก่อนที่จะกลับนะครับ อ่างเก็บน้ำทรายทองมาโคตรบ่อยเลยปีนี้
บ้าบอ
อะไร ถูกเลข อุดหนุนร้านพี่แกหน่อย
จกเป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายกาแฟอีกสักแก้วนะครับ มีกาแฟสองร้านนะร้านรถแดงกับร้านรถแวน
เนี่ย อันนี้ก็อร่อย
อร่อยทุกร้าน
อร่อยหรือหิว อร่อยจริงอันนี้ก็อร่อยอันนู้นก็อร่อย
มากินให้หมดทุกร้านเลย
น่ามีข้าวไข่เจียวนะ
ไปแล้วนี่ เขามาขายตรงสระมรกต
อืม
30 บาท
อันนี้เขาก็ขายปะ ไม่มีข้าว